วันที่ 13 เมษายนที่บอกว่าเป็นเสาร์ที่ 5 นะครับของปีเป็นเสาร์แรกนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลายกระแสบอกเลยว่าโอ้โหต้องทำพิธีนู่นนี่นั่น วันนี้อาจารย์แบงค์มีคำตอบฟังดีๆนะครับ เริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับอ่ะใช่มันเป็นวันที่แรงแต่ทางแก้มันก็ต้องมีแน่นอนนะครับ เอาแบบง่ายสุดเลยคือน้ำมนต์นั่นเองนะครับ น้ำมนต์ไม่ว่าคุณจะไปที่ศาลหลักเมืองนะครับ จากวัดดังหรือวัดที่ทำพิธีกรรมพวกนี้เอามาอาบ แก้ดวงด้วยวิธีนี้นี่คือ1 2นะครับ เอาแบบง่ายสุดสำหรับคนที่มีพ่อแม่แล้วกันเนาะคนที่มีพ่อแม่คือไปกราบท่านครับ ไปล้างเท้าท่านครับ ให้ท่านให้พร พรใดไม่มีประเสริฐเท่าพรพ่อแม่จริงไหม พรพ่อแม่คือประเสริฐที่สุดนะครับอรหันต์ของบ้านนะ และเอาน้ำนะครับ ที่เราล้างท่านเท้าท่านนะมาอาบ แก้เสนียด แก้ทุกข์แก้โศกได้ทุกอย่างนะครับ อันที่3รักษาศีลครับ รักษาศีล5นะครับ ผมยังเชื่อว่าบางทีการจุดทำพิธีบางอย่าง ก็ยังไม่เท่ากับการรักษาศีล รักษาใจตัวเองครับ รักษาใจตัวเองให้มีสติ ให้ปลอดภัย รับประกันว่าเสาร์ห้านี้จะทำอะไรคุณไม่ได้ ขอให้เฮงปังรับสงกรานต์เดินทางปลอดภัยเจอ